สวัสดีครับผมมาลองเสียงนะครับผมเป็น Receiver AVR HARMAN KARDON นะครับเป็น AVR 160 นะฮะนี่นะฮะ ตอนนี้ลองกันหนัง The Marvel นะฮะ เครื่องเล่นที่ใช้เป็น Blu-ray Sony นะครับผมนี่นะฮะ center ที่ใช้เป็น Jamo ฮะนี่นะฮะแล้วก็ลำโพงคู่หน้าใช้ PMC ครับ นะฮะแล้วก็ surround ใช้ ACG นะครับผมขออนุญาตฝากร้านนะครับไลน์เฟซบุ๊กนะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิด9:30 ถึง5 โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ นี่นะฮะเสียงดีมาก
เจอตัวแล้ว
นี่นะ อันนี้ลดเสียงเพิ่มเสียงครับ volume อันนี้ก็เป็นรีโมทเขานะครับใช้งานได้ปกตินะฮะ เนี่ยนะลดเสียงนะฮะเพิ่มเสียง mute เสียงใช้งานได้หมดนะฮะ นี่นะครับ
โมนิก้าอยู่ตรงไหนอะ
เสียงดีมากนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกซอสนะเปลี่ยนซอสเปลี่ยน surround mode นะฮะ เนี่ย surround select เนี่ยนะฮะ
สลับกัน 1 2
surround mode เยอะแยะนะฮะลูกเล่นเยอะมาก
ไม่ทันแล้วล่ะ
เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะเป็น2 channel Dolby นี่ฮะ ลูกเล่นเยอะ multi channel PSIM นะฮะ แล้วแต่เราจะใช้นะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ นี่นะฮะ ลง input นะฮะลองหมดแล้วนะครับ HDMI ลองหมดแล้วใช้งานได้ปกตินะครับผมนี่นะ โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากๆครับผมขอบคุณครับ